คืนนี้ ถ้าคุณคือคนที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ และเมื่อไม่นานมานี้ คุณฝันเห็นสามสิ่งต่อไปนี้ จงฟังให้จบ เพราะมันคือสัญญาณจากฟ้า ที่บอกว่าบุญเก่าของคุณกำลังถูกเปิดใช้อีกครั้ง และในไม่เกินเจ็ดวันต่อจากนี้ ชีวิตของคุณอาจเปลี่ยนจากธรรมดา กลายเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยโดยไม่รู้ตัว ผู้ที่มีลายมือกากบาท เป็นผู้ที่เคยสร้างบุญใหญ่ในอดีตชาติ และมีเทวดาคุ้มครองอย่างใกล้ชิด แต่บุญนั้นจะปรากฏก็ต่อเมื่อฟ้าอนุญาตให้เปิดทางอีกครั้ง และสัญญาณแห่งการเปิดบุญนั้นจะปรากฏผ่านความฝัน วันนี้เราจะเปิดเผยสามความฝันศักดิ์สิทธิ์ ที่หากคนลายมือกากบาทฝันเห็น เตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะบุญของท่านมาถึงแล้ว ความฝันที่หนึ่ง ฝันเห็นน้ำใส หรืออาบน้ำในแม่น้ำใหญ่ หากคุณฝันเห็นน้ำใสไหลสะอาด หรือฝันว่าได้อาบน้ำในแม่น้ำกว้าง นี่คือสัญญาณของการชำระกรรมเก่า สิ่งไม่ดีที่เคยติดตามกำลังถูกล้างออก ฟ้าเปิดทางให้คุณเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะผู้ที่มีกากบาทกลางมือขวา แปลว่าเส้นทางบุญกำลังถูกเปิด และโชคลาภจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามา หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคนมีบุญเห็นน้ำใสในฝัน แปลว่าเทพแห่งโชคลาภกำลังเตรียมมอบของขวัญ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากนี้เงินทองจะเข้ามาแบบที่ไม่คาดคิด ความฝันที่สอง ฝันเห็นงูใหญ่ หรืองูเลื้อยเข้าหาตัว อย่าเพิ่งตกใจ เพราะนี่ไม่ใช่ลางร้าย แต่เป็นนิมิตแห่งการได้พรจากฟ้า โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางมือซ้าย แปลว่าคุณกำลังจะได้รับการปลุกพลังบุญ และจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว งูในฝันคือพลังแห่งความมั่งคั่ง และเป็นสัญลักษณ์ของพญานาคผู้คุ้มครอง หากในฝันงูนั้นเลื้อยเข้าหา หรือพันแขนพันขา แปลว่าท่านจะได้รับโชคลาภโดยตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อเถอะ ในเจ็ดวันจะมีข่าวดีเรื่องเงินทอง บางคนอาจได้ทรัพย์ บางคนอาจได้โอกาสเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ ความฝันที่สาม ฝันเห็นพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และหากคุณคือคนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือทั้งสองข้าง ให้รู้ไว้เลยว่า บุญของคุณกำลังส่องแสง พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฝัน ไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา แต่มันคือนิมิตแห่งการได้รับพรโดยตรง ท่านกำลังจะได้รับการอุปถัมภ์จากสิ่งที่มองไม่เห็น ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางดีแบบไม่คาดคิด บางคนอาจมีคนเข้ามาช่วยเหลือ บางคนอาจได้งานใหญ่ หรือได้เจอช่องทางรวยที่เหมือนถูกชี้ทางโดยมือฝา ถ้าคุณคือคนลายมือกากบาท และในช่วงนี้คุณฝันเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามข้อ น้ำใส งูใหญ่ หรือพระ ขอให้คุณรู้ไว้ทันทีว่า บุญเก่าของคุณกำลังทำงาน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดทางให้คุณเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ พิธีเปิดบุญง่ายๆ ทำได้หลังตื่นนอน ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญเก่าจงนำโชคมาสู่ข้าพเจ้าในวันนี้ จุดธูปเก้าดอก กล่าวชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพ สวดคาถาเรียกทรัพย์คนลายมือกากบาท ดังนี้ นะ ชาลีติ นะมะพะทะ มะอะอุ บุญเก่าจงเปิดทาง เงินทองจงไหลมา เทวดาจงนำพา โชคลาภจงบังเกิด ทำต่อเนื่องสามวัน แล้วอย่าลืมแบ่งปันบุญให้ผู้อื่น เพราะยิ่งให้บุญยิ่งขยาย อย่าลืม ทุกความฝันมีความหมาย และทุกเส้นกากบาทคือคำสัญญาจากฟ้า ถ้าคุณได้ยินคลิปนี้จนจบ ถือว่าฟ้าได้ส่งสัญญาณถึงคุณแล้ว บุญของคุณมาถึงแล้ว เตรียมตัวรับความมั่งคั่งจากสวรรค์ได้เลย หากช่วงนี้คุณรู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มเปลี่ยน มีเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ เช่น มีคนเข้ามาช่วยในยามลำบาก มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด หรือจู่ๆ สิ่งที่เคยติดขัดกลับคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ จงฟังให้จบคลิปนี้ เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณจากสิ่งที่มองไม่เห็น ที่กำลังอุปถัมภ์ชีวิตของคุณอยู่ในขณะนี้ ทุกคนบนโลกต่างมีผู้คุ้มครอง บางคนเรียกว่าเทวดา บางคนเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรผู้ให้โอกาส แต่สำหรับบางคนคือพลังบุญเก่าที่เริ่มตื่นขึ้น และถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้ จงรู้ไว้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแรงดึงดูดจากบุญของคุณเอง ที่นำพาให้คุณได้ยินคำนี้ในเวลาที่ถูกต้อง สัญญาณที่บ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอุปถัมภ์คุณ เคยไหม อยู่ดีๆ ก็ได้โอกาสงานใหม่ มีคนช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ หรือได้เงินโดยไม่รู้ที่มา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เริ่มขยับให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางดี ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแสงสว่าง ถ้าคุณฝันเห็นพระ ฝันเห็นเทวดา ฝันว่าขึ้นวัด หรือฝันเห็นดวงแสงสีทอง จงรู้ไว้เลยว่า บุญของคุณเริ่มเปิด และสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเตรียมมอบพรให้คุณ นี่คือช่วงที่พลังบุญและพลังจิตของคุณเชื่อมกันได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ขอมีโอกาสสมหวังมากกว่าช่วงไหนๆ อยู่ดีๆ ก็มีแรงศรัทธาอยากทำบุญ ช่วงนี้คุณอาจอยากไปวัด อยากไหว้พระ อยากช่วยผู้อื่น อยากพูดดี ทำดี หรือรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่ามองข้ามความรู้สึกนั้น เพราะนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังผลักให้คุณเดินบนเส้นทางบุญ ทุกการให้ในช่วงนี้จะทวีคูณ และส่งผลกลับมาเร็วมากกว่าที่เคย จู่ๆคนรอบตัวเปลี่ยนท่าทีมาดีขึ้น จากที่เคยมีแต่ปัญหา ความขัดแย้ง หรือความห่างเหิน กลับกลายเป็นเข้าใจกันมากขึ้น นี่คือสัญญาณของการคุ้มครองจากเบื้องบน เพราะเมื่อบุญเริ่มส่งผล พลังบวกจะเปลี่ยนคลื่นพลังรอบตัวคุณให้ดีขึ้น ความสงบเริ่มเกิดในใจโดยไม่มีเหตุผล ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าใจสงบ แม้จะมีเรื่องยุ่งอยู่รอบตัว ให้รู้ไว้ว่า นั่นคือพลังแห่งการอุปถัมภ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยแค่ภายนอก แต่กำลังช่วยให้จิตคุณนิ่ง เพื่อเตรียมรับพรใหญ่ และเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มอุปถัมภ์คุณ ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางดีอย่างไม่คาดคิด อุปสรรคเริ่มลดลง โชคลาภเริ่มปรากฏ และสิ่งที่คุณรอคอย จะเริ่มเข้ามาทีละน้อย แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด คืออย่าใช้บุญเก่าอย่างประมาท เพราะบุญเปรียบเหมือนน้ำในโอ่ง ยิ่งใช้ก็ต้องเติม ทำบุญต่อเนื่อง แล้วคุณจะเห็นปาฏิหาริย์ชัดเจนยิ่งขึ้น คาถาเปิดทางบุญ รับพลังอุปถัมภ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ตั้งจิตสงบแล้วกล่าวว่า นะโมเมสิทธิเม พลังบุญจงเปิดทาง เทวดา นาคา ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย โปรดหนุนข้าพเจ้า ให้พบแต่ทางแห่งความรุ่งเรือง เงินทองไหลมา งานการก้าวหน้า ขอให้บุญเก่าจงตื่นขึ้น บัดนี้เถิด ท่องวันละสามจบ ก่อนนอน หรือเมื่อตื่นเช้า จะช่วยให้พลังบุญเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ชัดขึ้น อย่าลืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากคุณได้ฟังคลิปนี้จนจบ จงรู้ไว้เลยว่า สิ่งที่มองไม่เห็น ได้เริ่มอุปถัมภ์คุณแล้ว จงเดินบนเส้นทางแห่งความดี พูดดี คิดดี ทำดี แล้วดูสิ ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางดี แบบที่คุณเองยังไม่คาดคิด